คนร้อยคน ก็คงจะมองเราร้อยแบบ เราก็ไม่ว่างที่จะเป็นไปตามแบบที่เขามอง ทุกคนก็คงไม่ไหว ไม่ทราบว่าจริงไหมถ้าหากว่าเราจะเป็นตัวตน แต่มันต้องดีนะเราเป็นของเราต่อไป ส่วนใครจะต้องการให้เราเป็น ร้อยแบบตามที่เขา จะได้ดังใจอันเนี้ยก็ คงตามใจใครไม่ได้จริงๆขอเจริญพรท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้ก็ได้เวลาที่จะได้มาสนทนามาสะสมสติปัญญากันตามสมควร ถือว่าเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่ง ที่เราจะได้มาพิจารณาตนว่าสุดท้ายจริงๆแล้ว เราเป็นคนดีหรือยัง ดีมากดีน้อยยังไงก็ไม่รู้ แต่แน่นอนนะมันก็มีคนร้อยคนก็มองเราร้อยแบบ แต่ไอ้ครั้นเราจะไปเป็นร้อยแบบตามที่เขาอยากให้เป็นก็คงไม่ไหว ถ้าเรา ถ้าเรามั่นใจว่าเราดี เราก็ดีในแบบของเราต่อไป สัญญาณเน็ตไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรเราก็มาดีต่อไปในแบบของเรา ตามสมควรนะโยม วันนี้เป็นยังไงบ้างวันศุกร์แล้ว จะได้หยุดงานกันแล้วเนาะ <laughs> นะหวังว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันพักผ่อนที่ ได้พักจริงๆถ้าสัญญาณหายไปอีกโยมอย่าเพิ่งด่วนออกไปไหนนะพระอาจารย์ยังอยู่เหมือนเดิมที่เดิมแต่คืนนี้สัญญาณเขาจะตัดเป็นระยะระยะเขาจะขึ้นเป็นตัวแดงว่าตอนนี้สัญญาณ สัญญาณไม่เสถียรหรืออะไรสักอย่างเพราะวันนี้ท้องฟ้าจังหวัดตราดค่อนข้างจะปิดค่อนข้างปิดมากเลย เหมือนฝนจะตกอีกแล้วแต่ว่ามีลมหนาว คนร้อยคนก็มองเราร้อยแบบ ไอ้ครั้นจะให้เราไปเป็นร้อยแบบตามที่เขามองก็คง เราก็ไม่ว่างที่จะไปเป็นร้อยแบบตามที่ใครเขาอยากจะได้ดังใจ เราก็มาเป็นความเป็นคนดีในแบบ ของเราต่อไป ก็เท่านั้นเอง แต่ก็อย่าหลงตัวเองนะอย่าประเมินตัวเองสูงไปว่าเราดีเลิศดีพร้อม นะเรายังมีข้อบกพร่องมากมาย มากมายจริงๆนะซึ่งก็ไม่รู้ว่า ถ้าหากว่าเราไม่ได้ คืนนี้สัญญาณแย่มากจริงๆนะโยมสัญญาณไม่ดีมากๆเลย อ่ะลองถูๆไถๆไปสักพักหนึ่งสิจะได้ไหมแต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวโยมเข้าไปรับชมต่อในช่องต่อตอนะในช่องสีดำ นะอีกเพจหนึ่งอีกช่องหนึ่งของพระอาจารย์ นะเดี๋ยวเราเข้าไปไปดูในช่องนั้น เดี๋ยวก็จะพูดให้ต่อเนื่องจากเรื่องนี้ไปแหละ อ่ะลองดูซิว่าจะพอถูไถไปได้ไหม จริงไหมโยมวันนี้มีคนมองเราในรูปแบบที่ สงสัยไม่ไหวแล้วเนาะสัญญาณสัญญาณแย่มากๆเลยพอไหวไหมโยมพอพออยู่กันสักพักหนึ่งได้ไหม ลองดูซิว่าเราจะสู้กับสัญญาณบนฟ้าได้ไหมตอนนี้ <laughs> ลองดูซิว่าจะไหวไหม ก็คงจะต้องมามาจับหลักดูก่อน นะว่าตอนนี้เนี่ย คำว่าดีจริงๆเนี่ย มันดีจนเรารู้สึกภูมิใจตัวเองได้ไหม คงไม่มีใครรู้ตัวเรา เดี๋ยวไม่ไหวแล้วสัญญาณติดขัดมากเลยหลุด วันนี้ขอให้ทุกอย่างราบรื่นอย่าได้มีอะไรติดขัด แต่ถ้ามีบ้างก็ขอให้ได้เพียงแค่รู้สึกว่าเรากำลังถูกฝึกหัดด้วยความติดขัดแบบไม่ราบรื่น วันนี้คงต้องไปทำงานกันต่อเหมือนเดิมชีวิตก็วนๆอยู่แบบนี้ทำงานกลับบ้านเลี้ยงครอบครัวใช้หนี้ใช้สิน เลี้ยงครอบครัวแก้ปัญหาชีวิต มันก็วนๆอยู่แบบนี้วันนี้ขอให้ชีวิตราบรื่นแต่ถ้าหากว่าชีวิตมันจะมีคลื่นก็ขอให้คิดเสียว่านั่นแหละเป็นคลื่นที่ทำให้เราได้ฝึกในการ อยู่กับคลื่นให้ได้เพราะธรรมชาติของชีวิตก็มีคลื่นและลมเป็นธรรมดา ถ้าวันนี้ชีวิต เจอปัญหาขอให้ชีวิตราบรื่นอย่าติดอย่าขัดแต่ก็ขอให้คิดว่าถ้ามันมีอะไรมาให้เราฝึกหัด ก็อาศัยความติดขัดนั่นแหละแต่ความติดขัดถ้าหากว่ามันเยอะเกินไป ก็ต้องตั้งใจให้มากๆชีวิตคนบางคนเกิดมาพร้อมกับความติดขัดแบบไม่ราบรื่น มันมีลูกคลื่นเยอะก็ต้องฝึกให้หนักกว่าคนอื่นเขาเพราะกรรมเก่าของเรามาส่งผลบางทีเราก็สร้างกรรมไว้และบางทีเราก็มาสร้างกรรมใหม่ในชาตินี้จะโทษใครได้หนอก็เมื่อเราสร้างกรรมไว้เองวันนี้ขอให้ชีวิตราบรื่นอย่าติดอย่าขัดถ้าเจอปัญหาก็คิดเสียว่านั่นเป็นการฝึกหัดต้องฝึกหัดด้วยความติดขัดแบบไม่ราบรื่นของชีวิตนั่นแหละดีถ้าวันนี้เจออะไรติดขัดของชีวิต ถ้ามันหนักนักหนา ก็ให้คิดเสียว่าเอาสิ่งนั้นแหละเป็นการฝึกหัดชีวิตเสียเลยแต่ก็ขอให้ชีวิตราบรื่นราบรื่นราบรื่นแต่ต้องยอมรับว่ามันต้องมีคลื่นและติดขัดคิดเสียว่าเป็นการฝึกหัดขอให้ชีวิต มีความสะดวกสบายเสียทีแต่ถ้ามันไม่มีก็เอาสิ่งนั้นแหละเป็นอุปกรณ์ที่ดีในการฝึกหัดด้วยความติดขัดของชีวิต ขอเจริญพรเป็นกำลังใจวันนี้ เวลาเห็นใบไม้ก็ทำให้นึกถึงว่าไม่ว่าจะใบสูงใบต่ำใบดำใบขาวใบสั้นใบยาว สุดท้ายก็ร่วงลงมาสู่พื้นเหมือนกันหมด จะใบสูงใบต่ำ จะใบดำใบขาวก็สังเคราะห์แสงเหมือนกันแต่บางใบอาจจะสังเคราะห์แสงได้น้อยกว่าบางใบที่อยู่ในที่แจ้งกว่าในที่ร่มกว่าอาจจะสังเคราะห์แสงไปช่วยบำรุงต้นบำรุงรากบำรุงดอกได้น้อยกว่าอีกใบหนึ่งแต่เขาก็ทำเต็มที่ของเขาในมุมที่บางใบเขาจะทำได้ชีวิตเราทุกคนก็คงจะเช่นเดียวกันนะโยมสุดท้ายจะมียศไม่มียศก็ตายจะชายจะหญิงก็ตายป่วยก็ตายไม่ป่วยก็ตายการศึกษามากการศึกษาน้อย ก็ตายหล่อก็ตายไม่หล่อก็ตายสวยก็ตายไม่สวยก็ตายตายหมดทุกคน ตายหมดทุกคนจริงๆเหมือนกับใบไม้สูงก็ร่วงไม่สูงก็ร่วงแต่เขาก็ทำหน้าที่ของเขาสังเคราะห์แสงเพื่อที่จะบำรุงต้นของเขาแต่บางใบก็ได้น้อยกว่าเพราะอยู่ในร่มมากกว่าอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งก็อาจจะได้มากกว่าเราทุกคนในโลกนี้บางคนก็มีประโยชน์ต่อโลกมากมีประโยชน์ต่อโลกน้อยแต่ก็ขอให้ทำประโยชน์ต่อโลกทำประโยชน์ต่อตนเพราะชีวิตก็ไม่รู้เหมือนกันจะมีโอกาสได้เกิดมาเพื่อที่จะได้ทำความดีสร้างบารมีกันอีกเป็นมนุษย์ อีกชาติไหนก็ยังไม่รู้ได้เลย จึงขอเป็นกำลังใจกับใบไม้ที่สุดท้าย สูงหรือต่ำ ก็ร่วงด้วยกันทั้งหมด ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ
บางคนก็ไปว่าคนอื่นเขาว่าใช้ชีวิตไปวันๆแบบไม่มีเป้าหมาย แล้วไปรู้เขาได้ยังไง ว่าเขาไม่มีเป้าหมาย เป้าหมายของเขาอาจจะใช้ชีวิตไปวันๆอย่างนั้นก็ได้นะ บางคนก็อาจจะไม่อยากเอาวันอื่นมาปนกับวันนี้ก็ได้นะ ขออยู่แค่ไปวันๆก็พอ ถ้าไปเอาเรื่องเมื่อวานมาปะปนกับวันนี้ ไอ้เรื่องโกรธคนเมื่อวานมันก็คงจะวุ่นหัวใจอยู่วันนี้พอสมควร หรือว่าถ้าจะไปเอาเรื่องพรุ่งนี้มาปนกับวันนี้ด้วยความกังวลว่าไอ้ที่จะทำเนี่ยมันจะทำได้ไหม มันก็คงจะวุ่นวายพอสมควร เขาอาจจะใช้ชีวิตไปวันๆด้วยความคิดแบบนี้ก็ได้นะ ขออยู่ไปวันๆก็พอนะไม่ขอยุ่งกับใครไม่ขอไปยุ่งกับอนาคตไม่ขอไปยุ่งกับอดีต รู้เขาได้ยังไง ว่าเขาไม่มีเป้าหมายเป้าหมายของเขาอาจจะอยู่ไปวันๆก็ได้ อย่าหาว่าเขาอยู่ไปวันๆแบบไม่มีเป้าหมายเขาอาจจะมีเป้าหมายด้วยการอยู่ไปวันๆก็ได้ ขอเป็นข้อคิด สักนิดกับคำนี้
พอเราแหงนมองฟ้าก็เห็นท้องฟ้า พอขึ้นมาบนฟ้า ก็ยังมีฟ้าที่เหนือจากฟ้าที่เรามองเห็นข้างล่าง และยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แหงนมองขึ้นไปก็ยังมีฟ้าข้างบนอยู่เรื่อยๆเหนือฟ้าก็ยังมีฟ้าจริงๆแต่ก็พิจารณาว่าที่ยอดหญ้าข้างล่างโน้นก็เป็นฟ้า ฟ้าไปแตะจนถึงพื้นข้างล่าง แล้วแต่ว่าใครจะเลือกเป็นฟ้าที่ยอดหญ้าข้างล่างโน้น กับการเป็นฟ้าที่อยู่ข้างบนนี้และข้างบนสูงๆยิ่งยิ่งขึ้นไปก็ยังมีฟ้าสูงขึ้นไปไม่รู้จักจบ เราคิดว่าเราเก่งเราคิดว่าเราเลิศเราดี ก็ยังมีคนที่เหนือจากเราไม่ว่าจะเหนือด้วยการใช้เล่ห์เพทุบายก็ยังมีความเหนือชั้นด้วยกลโกงเล่ห์เหลี่ยมต่างๆหรือว่าจะเหนือด้วยความดีเราคิดว่าเราดีจริงๆและเป็นคนดีจริงๆ ก็ยังมีคนที่ดีกว่าและเลิศกว่าประเสริฐกว่าถึงซึ่งความใกล้สิ้นกิเลสมากกว่าเหนือฟ้าก็ยังมีฟ้าสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับใครจะพอใจในฟ้าที่ตัวเองเป็นอยู่บางคนก็เลือกที่จะเป็นฟ้าที่ยอดหญ้าแค่นี้ก็พอแล้วมีความสุขอย่างไม่ปรุงแต่งอะไรหรือจะเป็นฟ้าที่สูงขึ้นมาแค่ยอดเสาไฟหรือจะเป็นฟ้าที่สูงขึ้นมาจนถึงระดับที่นกอินทรีบินก็ยังเป็นฟ้าขึ้นอยู่กับว่าเราพอใจและเรามีความสามารถแค่ไหนที่จะไปแตะท้องฟ้าได้ไกลอย่างไร ถ้าหากวันนี้จะอยู่ในฟ้าระดับไหนก็พึงพอใจในระดับที่เราบินได้และมีความสุขอย่างที่จิตพยายามไม่ค่อยปรุงแต่งอะไรได้มากเท่าไหร่นั่นแหละเป็นฟ้าที่มีความสุขแล้ว ขอเจริญพรกับท้องฟ้าที่เห็นวันนี้